สวัสดีค่ะ พบกับ Mimi Loves Luxe นะคะ วันนี้นะคะมี่ก็จะมาอัปเดตอาการคนท้องนะคะ ในช่วง 36 สัปดาห์หรือ 9 เดือนนั่นเองนะคะ หลังจากที่มี่ทำคลิปเกี่ยวกับอาการคนท้องในช่วง 32 สัปดาห์หรือ 8 เดือนไปแล้วเนี่ย มี่ก็รู้สึกว่าโอเค ช่วงนี้เป็นช่วง period ที่อาการของคนท้องเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนฟัง เผื่อว่าคุณแม่คนไหนนะคะกำลังเข้าสู่ช่วง 36 วีคเหมือนกันนะคะ ก็จะได้มาแชร์กันเนาะว่าอาการเหมือนหรือแตกต่างกันตรงไหนบ้างค่ะเวลา 32 วีคจนถึง 36 วีคเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของความเจ็บปวดเล็กๆ น้อยๆ จุกจิกนิดหน่อยนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างแรกนั่นก็คืออาการตะคริวนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วที่มี่ทำไปเนี่ย ตอนช่วง 32 วีคเนี่ย มี่บอกว่ามี่จะไม่เจอตะคริวใช่ไหมคะ แต่พอ 36 วีค 37 วีคประมาณเนี้ย เริ่มเป็นตะคริวนะคะ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบนอนจะไม่ค่อยสบายตัวละ เรื่องของอาหารการกินนะคะ มี่รู้สึกว่าเราจะกินได้น้อยลงนะคะ เพราะว่าด้วยขนาดตัวของเบบีเราใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะกินพื้นที่ของกระเพาะอาหาร หรือว่ามันจะดันขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอิ่มเร็วขึ้นนะคะ ก็กินเป็นในลักษณะน้อยๆ แต่ว่ากินถี่นะคะ มี่ก็จะรู้สึกว่ามันอย่างเงี้ยมันจะโอเคมากสุดนะคะ อันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เริ่มมีน้ำนมไหล คือของคนอื่นมี่ไม่รู้นะ แต่ว่าตัวของมี่เองเนี่ยมี่สังเกตอาการแล้วเนี่ย เริ่มมีน้ำนมซึมออกมานะคะ ในช่วง 36 สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ ก็คือ 9 เดือนขึ้นมาเนี่ย ก็ตอนแรกรู้สึกตกใจนะคะ แต่ว่า เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ร่างกายเรากำลังจะเตรียมตัวเข้าสู่การคลอดนะคะ ก็มีการผลิตน้ำนมออกมา อีกอย่างหนึ่งมี่คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่มี่ทานน้ำหัวปลีด้วยนะคะ มันก็จะเป็นการกระตุ้นน้ำนมไปด้วยในตัวนะคะ ทำให้มีน้ำนม เริ่มมีน้ำนมออกมาเร็วนะคะ แม่ๆท่านไหนมีหรือไม่มียังไง คอมเมนต์บอกมี่ด้านล่างนะคะ เพราะมี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปกติหรือเปล่านะคะ เรื่องการปัสสาวะนะคะ ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือมันปัสสาวะได้ค่อนข้างกระปิดกระปรอยนะคะ แล้วก็บ่อยนะคะ ในเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ คือจากที่เรา ปัสสาวะได้ถี่แล้วก็ได้เยอะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างปัสสาวะถี่เหมือนเดิม แต่ว่าในแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างปัสสาวะได้น้อยนะคะ แล้วก็ปัสสาวะยากขึ้น ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เบบีตัวใหญ่ขึ้น หัวของเขาเนี่ยเบียดกับกระเพาะปัสสาวะ ทำให้บางทีมันอาจจะไปบล็อกทางเดินของ ตัวปัสสาวะที่เรากำลังจะขับออกมานะคะ อันนี้ก็ ตอนช่วงกลางคืนจะค่อนข้างทรมานนิดนึง เพราะว่าเราต้องตื่นขึ้นมาแบบงัวเงียงัวเงีย แล้วก็แบบต้องปัสสาวะ แต่ว่าที่ได้ทีละน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ สลึมสลือหน่อยๆ การดิ้นของทารกในครรภ์นะคะ เขาจะมีการดิ้นที่ หนักหน่วงมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ก็คือ movement ของเขาเนี่ยจะเป็น movement ที่มาแต่ละครั้งแล้วจะแบบ ยิ่งใหญ่เล่นเบอร์ใหญ่เบอร์โตนะคะ คือแบบ ปุ๊บทีนึงเนี่ย คือท้องเราแบบนูนออกมาข้างนึงเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นในลักษณะนั้น แต่ถามว่าถี่ไหมไม่ถี่นะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการดิ้นที่มีการดิ้นที่เยอะแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการสะอึกของทารกนะคะ คือมันจะเป็นในลักษณะเหมือนแบบ ตึก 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 ตึกเป็นระยะระยะนะคะ ที่อยู่ในท้องเรา มันจะไม่เหมือนการแบบดิ้นที่เขาจะแบบปึ้ง ปึ้งอย่างเงี้ย ไม่เหมือนนะคะ แต่อันนี้จะเป็นการเหมือนแบบ ขยับของเขาอะนิดหน่อยอะแบบเป็นจังหวะ และเป็นแบบจังหวะที่ต่อเนื่อง ระดับเดียวกัน เป็นอะไรที่แบบ เป็น step เป็น step เป็น step อย่างนี้ไป ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นอาการปกติที่น้องเขาเหมือนแบบพยายามสะอึกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของแบบ อันตรายหรือสุขภาพของน้อง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบเรานอนเก่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันง่วงง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะเริ่มนอนไม่ค่อยหลับละ การพลิกตัวการอะไรของเราอย่างเงี้ย จะรู้สึกว่าแบบท้องของเราเริ่มที่จะใหญ่ แล้วก็ มันแอบเป็นภาระเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่านอนไม่ได้เต็มอิ่ม บวกกับต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะด้วยอย่างเงี้ย ก็จะใช้วิธีการนอนกลางวันแทน ซึ่งกลางวันก็จะเพลียนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะการนอนกลางวัน แล้วก็ง่วงนอนอย่างเงี้ยมากขึ้น คำแนะนำที่จะมีให้คุณแม่แม่ท้องนะคะ ในช่วงนี้ก็คือพยายามที่จะ เดินให้น้อยลงนะคะ เพราะว่า 36 วีคเป็นต้นไปแล้วเนี่ย การเดินเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นการเร่งคลอดได้อย่างหนึ่งนะคะ อาจจะใช้ถ้าเกิดสมมติจะออกไปข้างนอกไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะใช้เป็นแบบรถเข็นช่วยนะคะ แล้วก็ให้คุณสามีช่วยเข็นไปอย่างเงี้ย ก็จะเซฟในเรื่องของการเดินของเรา หรือว่าการที่เราจะต้องออกกำลังกายหนักๆขึ้นลงบันไดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะช่วยถนอมแล้วก็รักษาอายุครรภ์ของเราไปให้อยู่ถึงเกณฑ์ได้นั่นก็คือหลังจาก 37 วีคเป็นต้นไปนะคะ ใครที่เป็นคุณแม่ท้องเหมือนกันและกำลังท้องอยู่ในช่วง 36 วีค 37 วีค 35 วีคนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ของคุณแม่ๆกันได้ค่ะ มี่อยากฟัง อาการของคุณแม่ทุกๆคนเลยที่ตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาหรือว่ากำลังตื่นเต้นกับการรอเบบีเกิดมาอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ โดยคร่าวๆของมี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยแตกต่างกับช่วง 32 วีคเลยอะ่ะ มันก็จะมีอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆ เป็น detail ที่แบบขึ้นมานิดเดียวนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยปกติมาก แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยยังเดินเหินยังแบบอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างเหมือนจะปกตินะคะ นอกจากว่าวันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากจะ save ขาเราไม่อยากเดินมากอย่างเงี้ย ก็จะใช้รถเข็นช่วยนะคะ มี่ยังแบบทำ activity ทำกิจกรรมออกไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะคะ มีแบบไปต่อขนตาเนี่ยล่าสุดก็คือไปต่อขนตาตอนช่วงประมาณเนี่ย36 วีค ประมาณเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมัน <laughs> ยังชิลอยู่เลยอะ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยท้องนี้เป็นท้องที่แบบสบายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นภาระกับเรานะคะ ยังไงก็ฝากคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็ทารกนะคะที่อยู่ในครรภ์นะคะ วันนี้ยังไงมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะคะ วันนี้มี่ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ